อันดับแรกจะพูดเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกของ GOT และอินเทอร์เฟซของมัน GOT มีหลายซีรีส์ รวมถึง GOT หนึ่งพัน และ GOT สองพัน ซีรีส์ โดยวิธีการใช้งานพื้นฐานจะเหมือนกัน เราจะอธิบายโดยใช้ GOT สองพัน ซีรีส์สำหรับการอบรมนี้ และที่เราจะใช้กันวันนี้คือ GOT สองพัน ซีรีส์รุ่น จี ที สองเจ็ดศูนย์แปด หน้าจอ แปดจุดสี่ นิ้ว จี ที สองเจ็ด เป็นชื่อรุ่น และ ศูนย์แปด หมายถึงขนาดหน้าจอ รุ่นนี้จะมีแผงไฟแบ็คไลท์ แอล อี ดี เพื่อช่วยให้ดูได้ง่าย และมีอายุใช้งานยาวนาน อีกทั้งมีหน้าจอที่สวยงาม และความคมชัดสูง ที่สามารถแสดงผลได้ประมาณ หกหมื่นห้าพัน สี รุ่นนี้จะมีอุปกรณ์ ยู เอส บี และช่องเสียบแบบโฮสต์ที่ด้านหน้าของอุปกรณ์ ซึ่งใช้สำหรับการถ่ายโอนข้อมูล และซ่อมบำรุงอุปกรณ์ที่ต่อเชื่อม โดยสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องเปิดแผงควบคุม นอกจากนี้รุ่น สิบสองจุดหนึ่ง และ สิบห้า นิ้ว ก็ยังติดตั้งด้วยเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหว เซ็นเซอร์จะเปิดหรือปิดหน้าจอ โดยการตรวจจับเมื่อมีบุคคลเข้ามาใกล้ เพื่อประหยัดพลังงาน ที่ด้านหลังของอุปกรณ์จะติดตั้งด้วยอินเทอร์เฟซ เช่นช่องใส่ เอส ดี card และ Ethernet อาร์ เอส สองสามสอง และช่องเสียบ อาร์ เอส สี่สองสอง ทับสี่แปดห้า รุ่น จี ที สองเจ็ด มีอินเทอร์เฟซส่วนต่อขยายสำหรับโมดูลสื่อสาร และโมดูลตัวเลือกอื่นๆ